เป็นผู้หญิงด้วยจับคู่เลย
พระพี่เลี้ยงนะฮะสมกับเป็นพระพี่เลี้ยงจริงนะฮะ มีกวาดพื้นให้ด้วย
ห้า ผู้หญิงจับคู่เลยครับแล้วก็นั่งเลื่อน
แม่งหยอง หยองถูกจีจี้
อย่านั่งติดกันมาก
โหด แม่ เบามือหน่อยลูก
คุณก็จับคู่ไงสมมติถ้าจะนั่งอันนี้ก็คู่เลยใครคู่ก็ติด
ข่มมาเลยมันจะได้เส้นเส้นจะได้ยืด
ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ครับ
นั่นแหละมันจะได้ยืดเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้ เดี๋ยวคนข่มเขาจะรู้เอง
พร้อมห้า เร็ว ท่าไหนก่อนก็ได้เร็ว5 6 7 8 ไปหนึ่ง
พี่วายพี่ก๊อฟหน่อยครู อันนี้ไง ของเด็กๆนะครับผม
ท่าไหนก่อนก็ได้เร็ว5 6 7 8 ไปหนึ่ง
พี่วายพี่ก๊อฟหน่อยครูเอานักขี่กระเดียมเด้อ นักขี่กระเดียมเด้อ
เอามือนิ้วโป้งนะครับวางไว้ตรงนี้ครับ เหนือไหปลาร้า
มันบะสวงเด้อ
5 6 7 8แล้วก็กดลงไป
เอาล่ะคือด่ามีแห้งแต่
นวดอีกนวดอีกจากข้างหลังอีก กดข้างไปเลยครับ